นะครับก็กราบเรียนท่านนายอำเภอเลอยศพุทธิโนรสกุลท่านนายอำเภอสารภี กราบเรียนแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับกระผมผู้ใหญ่คำรณเกตประยูรนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่8ตำบลมาบโป่งอำเภอพันทองจังหวัดชลบุรี และนางสาววราพรยศแก้วซึ่งเป็นลูกสะใภ้ นะครับวันนี้ ผมได้นำตัวแทนของเพื่อนวิทยาลัยการปกครองรุ่น 70/61 นะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้ เพื่อนๆวิทยาลัยการปกครองมาหลายจังหวัดนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวและขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องชาวหมู่เก้าทุกท่านด้วยนะครับที่สูญเสีย ท่านพ่อหลวงไป นะครับผมขออนุญาตกล่าวนำเรียนประวัติของ พ่อหลวงอดุลกันทวงศ์โดยสังเขปดังนี้ พ่อหลวงอดุลกันทวงศ์เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2507 ณ บ้านเดื่อง๊ก หมู่ 9 ตำบลขัวมุง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ พ่อหลวงอดุลกันทวงศ์เป็นบุตรของพ่อทาแม่แก้วกันทวงศ์ พ่อหลวงอดุลกันทวงศ์ มีพี่น้องทั้งหมด 5 ท่านดังนี้ 1. นายสุทัศน์กันทวงศ์ 2. นายสมศักดิ์กันทวงศ์ 3. นายวิทูลกันทวงศ์ 4. นายยงยุทธกันทวงศ์ 5. พ่อหลวงอดุลกันทวงศ์ผู้วายชน พ่อหลวงอดุลกันทวงศ์สมรสกับนางมริวรรณกันทวงศ์มีบุตรด้วยกันหนึ่งท่านดังนี้ 1. นายอภิเชษฐ์กันทวงศ์ผู้สมรสนางวราพรยศแก้ว พ่อหลวงอดุลกันทวงศ์ เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ณ โรงเรียนวัดขัวมุงแห่งนี้ก็ออกมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนา ทำสวน และไปเรียนเกี่ยวกับการซ่อมรถมอเตอร์ไซค์และเครื่องยนต์ทางการเกษตร จนกระทั่งสมรส ก็มาประกอบอาชีพเกษตรกรรมค้าขายและซ่อมรถเลี้ยงดูครอบครัว พ่อหลวงอดุลกันทวงศ์เป็นคนขยันอดทนประหยัดมัธยัสถ์ สร้างฐานะ สร้างครอบครัวจนมีฐานะความเป็นอยู่ที่มั่นคง พ่อหลวงอดุลกันทวงศ์ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ขัวมุงในปีพุทธศักราช 2543 ถึงปีพุทธศักราช 2547 และดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านในวันที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2555 พ่อหลวงอดุลกันทวงศ์เป็นผู้ใหญ่บ้านคนที่ 11 ของบ้านเดื่อง๊กหมู่ 9 ตำบลหัวมุงแห่งนี้ ตลอดระยะเวลา 4 ปีที่ท่านดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเดื่อง๊ก และตลอดระยะเวลา 8 ปีที่ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ 9 บ้านเดื่อง๊กแห่งนี้ พ่อหลวงอดุล จันทวงศ์ ท่านปฏิบัติหน้าที่ได้เป็นอย่างดีประสานกับหน่วยงานราชการและประชาชน ทั้งทางด้านการพัฒนาและการปกครอง เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพื่อความสงบสุขของพี่น้องในหมู่บ้านในชุมชนบ้านเดื่อง๊ก ทุกคน ผลงานชิ้นล่าสุดคือโครงการบ้านเทิดไท้องค์ราชันประจำปี 2563 ซึ่งสร้างบ้านให้กับครอบครัวนางสุทินใจเป็นใหญ่ บ้านเลขที่ 7 หมู่ 9 ตำบลขัวมุง ซึ่งได้ทำพิธีมอบไปในวันที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2563 โดยท่านนายอำเภอรถเลอยศพุทธชิโนรสกุล ท่านนายอำเภอสารภีและคณะเหล่ากาชาดอำเภอสารภี พ่อหลวงอดุลกันทวงศ์ เป็นคุณพ่อที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีต่อบุตรธิดา เป็นกัลยาณมิตรกับทุกคน พ่อหลวงอดุลกันทวงศ์ ท่านเป็นพุทธศาสนิกชนที่คอยทนุบำรุงพระพุทธศาสนาตลอดมา ถือได้ว่า พ่อหลวงอดุลกันทวงศ์เป็นปูชนียบุคคลของชุมชนอีกท่านหนึ่งที่ควรค่าแก่การยกย่องและสรรเสริญ โดยปกติแล้ว พ่อหลวงอดุลกันทวงศ์ท่านเป็นบุคคลที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ไม่ค่อยเจ็บป่วย แต่แล้ว ในเช้ามืดของวันพุธที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 พ่อหลวงอดุลกันทวงศ์ มีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก ภรรยาและลูกๆได้นำท่านส่งโรงพยาบาลสารภี คณะแพทย์ได้ทำการรักษาอย่างเต็มความสามารถ แต่แล้วพ่อหลวงอดุลกันทวงศ์ ท่านก็ได้เสียชีวิตลงด้วยอาการสงบ ด้วยโรคหลอดเลือดหัวใจล้มเหลวในวันพุธที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ในเวลา 6:30 น. ณ โรงพยาบาลสารภี รวมสิริอายุได้ 56 ปี ราชสีห์ผู้ภักดีต่อแผ่นดิน
พ่อหลวงที่เหน็ดเหนื่อยบ่เคยบ่น ช่วยทุกคนที่ช่วยได้บ่ขัดข้อง ใครมาหาช่วยได้สมใจปอง เป็นคนของประชาชนคนเดืองก ป้อทำงานหลายสิบปีที่รับใช้ ทั้งเจ้านายประชาชนคนอื่นเขา เสียสละออกแรงช่วยแบ่งเบา ช่วยบรรเทาฮื้อทุกครั้งอย่างจริงใจ แต่ป้อยังเป็นสักเสาหลักฮื้อแก่ลูก ยังพันผูกลูกฮื้อบ่อถลำ โทรถามไทยลูกท้อถอยคอยแนะนำ ทุกถ้อยคำยังก้องอยู่มิรู้คลาย มาบัดนี้ป้อจากลูกเมียเอ๋ย ไร้วี่แวว บ่อาจรู้ ป้ออยู่ไหน เห็นเพียงร่างที่รอเข้าเมรุเผาไฟ ส่วนตัวจริงป้อไปไหน ยิ่งคิดไปใจหายอาลัยป้อ น้ำตาคลอเอ่อไหลบ่อาจกลั้น เพราะบ่อาจช่วยป้อฟื้นคืนชีวัน กลับทุกกันสุดฟื้นกลืนน้ำตา จึงกราบก้มประนมกรวิงวอนฟ้า เทพเทวาบนสวรรค์แดนหันษา โปรดมาฮับป้อกลับไปเทวา เสวยสุขบนชั้นฟ้าฮือแสนนาน ลูกเมียอยู่ข้างหลังขอตั้งจิต น้อมอุทิศกุศลไปฮื้อไพศาล ถึงป้อหลวงผู้จากไปฮื้อสำราญ แสนเบิกบานเปี่ยมสุขทุกคืนวัน ถ้าตกทุกข์ขอฮื้อพ้นไปจากทุกข์ ได้ถึงสุขปรีเปรมเกษมสันต์ มีสุขแล้วสุขยิ่งขึ้นทุกคืนวัน ตราบนิรันดร์ในชาติใหม่ ดังใจเทอญ ด้วยรักและอาลัยจากแม่มะลิวัลย์กันทวงศ์และลูกหลานค่ะ